ปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทต่อการพัฒนาองค์กร ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต ระบบเครือข่าย หรือการนำเทคโนโลยีมัลติมีเดียมาใช้ทำให้องค์กรสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะการนำระบบเครือข่ายมาใช้ในองค์กรทำให้การสื่อสารภายในเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้เกิดการพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการในการผลิต และการทำงานให้มีต้นทุนที่ต่ำลง ใช้เวลาในการทำงานที่ลดลง และได้สินค้าหรือผลลัพธ์ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้หน่วยงานต่างๆ มีความต้องการทรัพยากรบุคคลในด้านนี้ เพื่อไปพัฒนาศักยภาพขององค์กร ให้มีความทันสมัยทัดเทียมกับนานาชาติ สถาบันการศึกษาจึงเป็นหน่วยงานที่เป็นกำลังสำคัญในการผลิตบุคลากร คนของพรุ่งนี้ ให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถนำความรู้ความสามารถไปใช้ในการพัฒนาองค์กร อันจะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป สนับสนุนคนของพรุ่งนี้ให้เป็นผู้นำและนักนวัตกรรม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา